ดวงประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลอำนาจวาสนาบารมีความสมบูรณ์พร้อมชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นร่ำรวยได้มีเงินมีทรัพย์สินรายได้มั่นคงมากๆมีความรักนะครับอธิษฐานได้ขอได้ในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ต้องใจเย็นๆอดทนรอคอยนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ท่านปรารถนาต้องการอาจจะยังไม่ใช่วันที่ดีที่สุดนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ดาบนะครับสี่ดาบคือเรื่องของการอดทนการที่จะทำอะไรด้วยความรอบคอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตการคิดพิเคราะห์อะไรต่างๆวันนี้ขอให้มีความรอบคอบนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะครับอะไรที่พอรอได้นะครับควรจะชะลอหรือว่ารอไปก่อนดีกว่านะครับรวมทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพวันนี้ก็แบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆฟื้นฟูนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสองเหรียญนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ เรื่องของรายจ่ายนะครับวันนี้อาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินแบบที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนต้องจัดการต้องดูแลการเงินดีเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสี่ ถ้วยนะครับเรื่องของความรู้สึกอารมณ์สถานการณ์บางอย่างส่งให้เกิดความเครียดโดยเฉพาะการรอคอยอะไรที่เราต้องการเราปรารถนาพอเราได้มามันมันมันยังไม่ใช่แบบที่เราต้องการนะครับคือไม่ตรงสเปคไม่ตรงความต้องการไม่ตรงใจเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเข้ามาได้นะครับวันนี้ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเลเวอร์นะครับท่านมีเหตุจำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพื่อคนที่ท่านรักทำอะไรเพื่อสิ่งที่ท่านรักเป็นพิเศษในวันนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบใจเย็นๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านต้องการสิ่งที่ท่านรอคอยอาจจะยังไม่ได้เต็มที่ตามที่ท่านปรารถนานะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ท่านมีแนวโน้มที่จะต้องจัดการต้องทำเพื่อคนที่ท่านรักหรือว่าเพื่อสิ่งที่ท่านรักแบบมากๆเป็นพิเศษด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ชีวิตจะมีความสมบูรณ์มั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นทิศทางแนวทางชีวิตเป็นความรักหรือว่าอาจจะมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้มีเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับที่จะมีส่วน เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับคือดูแลกันบ้างอะไรบ้างจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเพื่อที่เราจะได้รับเข้ามาด้วยนะครับเป็นความรู้สึกทางใจที่ดีขึ้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารและมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเก้าถ้วยเป็นกิจกรรมกินดื่มสันทนาการบันเทิงพบปะคนเยอะมีงานเลี้ยงเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการจะพักผ่อนการที่จะทำอะไรวันนี้ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดมีความที่มันเจอปัญหาตามมาในภายหลังก็ได้เป็นต้นว่าเราไปในเที่ยวในบางที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตามมาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีนะครับความมั่นคงสมบูรณ์ในเรื่องของงานของเงินของความรักชีวิตวันนี้ดีมากๆนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดปรารถนาสิ่งใดท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับในสิ่งนั้นนะครับความรักก็จะดีงามสมหวังมั่นคงนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นอัศวินดาบมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตของพี่น้องชาววันจันทร์นะครับอาจจะอยู่ต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงดีดวงที่มีความมั่นคงสมบูรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักมีกิจกรรมเพื่อความบันเทิงการพบปะท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะหรือไม่ก็จะมีช่วงของการเดินทางออกต่างจังหวัดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมชีวิตเดินหน้าต่อไปมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้แม้ว่าท่านจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะครับแต่ทิศทางของดวงดีมากๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสตาร์เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักคนที่กำลังยุ่งยุ่งคนที่กำลังเจอปัญหาท่านจะพบทางออกมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับงานจะดีขึ้นการเงินก็จะมีสภาพคล่องขึ้นมาความรักก็จะเริ่มดีนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจัดการปัญหาต่างๆที่อยู่ในวงจรชีวิตของชาววันอังคารนะครับซึ่งวันนี้อยู่ในวิสัยอยู่ในสถานการณ์ที่ท่านยังสามารถจัดการแก้ไขได้นะครับเพียงแต่ว่าขอให้มีเหตุผลมีสติแล้วก็ตั้งใจแก้ไขแล้วท่านจะผ่านพ้นไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็งอาศัยความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันอังคารผ่านพ้นปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้และวันนี้สุภาพสตรีชาววันอังคารจะโดดเด่นขึ้นมาในความเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชุมชนในครอบครัวหรือว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามท่านสามารถรับบทบาทที่เป็นผู้นำได้ทำได้ดีมากด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารนะครับเป็น Judgment นะครับวันนี้สิ้นสุดการรอคอยสิ่งดีๆจะเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งเสริมให้พี่น้องชาววันอังคารได้รับสิ่งที่เราเรียกว่าโชคลาภโอกาสทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะยังมีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการต้องสะสางนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีเข้ามาแล้วการงานการเงินความรักทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเริ่มที่จะดีขึ้นรวมทั้งคนที่กำลังรอคอยโอกาสรอคอยสิ่งดีๆมีโชคลาภมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับวันนี้อธิษฐานขอในสิ่งที่ท่านต้องการมีความสำเร็จนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวังนะครับระวังเรื่องคนระวังเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบมากๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีทิศทางชีวิตที่รอคอยอยู่ข้างหน้าที่จะดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นห้าเหรียญนะครับวันนี้รายจ่ายมานะครับพี่น้องชาววันพุธครับมีโอกาสที่ท่านจะต้องใช้จ่ายเงินออกไปค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นห้าดาบนะครับนี่ก็เรื่องของปัญหาความยุ่งยากลำบากใจที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากคน ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับท่านสร้างความเสียหายเสียชื่อเสียงเสียทรัพย์สินเสียรายได้ขึ้นมาก็มีส่วนที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำงานจะต่อติดต่ออะไรก็ตามนะครับก็ต้องระวังเรื่องคนเรื่องของเงินด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบดาบเป็นเรื่องของสุขภาพมีความเครียดมีความกังวลมีความทุกข์ทางใจทางกายด้วยนะครับก็ต้องระวังดูแลเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นเดอะฟูลนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับบางคนพักผ่อนเดินทางออกต่างจังหวัดมีกิจกรรมเสริมเข้ามาเพื่อสิ่งที่ดีๆนะครับนี่ก็เป็นส่วนของการพักผ่อนสร้างบรรยากาศใหม่ๆสร้างสิ่งที่ดีๆสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่ต้องระวังทั้งงานและเงินรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาจากจุดบางจุดจากคนบ้างอะไรบ้างและค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นมาแบบเยอะๆด้วยรวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านยังมีทางออกมีทางเลือกทางเดินที่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับยังมีบรรยากาศที่ดีๆยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะมีหรือไม่มาดูกันครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เป็นวันของการรอคอยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีคนรักอยู่ห่างไกลกันนะครับท่านกำลังรอคอยอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังดูแลเกี่ยวกับสุขภาพควบคู่กันไปด้วยนะครับโอกาสส่วนอื่นยังมีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชินีถ้วย ภาพรวมๆของงานของการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับปัจจัยรายได้ต่างๆส่วนเสริมเข้ามามีโอกาสดีงานเงินนะครับมีสิ่งแวดล้อมที่ดีในส่วนนี้ไม่น้อยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเดทนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดีต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้สถานการณ์เงินนะครับการบริหารการจัดการการเงินที่ดีจะส่งผลให้ท่านมีรายได้มีอนาคตที่ดีเกี่ยวกับการเงินนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นหกเหรียญวันนี้มีรายได้มีโชคลาภนะครับแต่อย่างไรก็ตามรายจ่ายก็เยอะนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของการงานการเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจการบริหารการงานและการเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่ทำได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านอาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจกำลังรอคอยใครสักคนรอคอยคนรักที่อยู่ห่างไกลกันรวมทั้งมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับวันนี้โชคลาภมีรายได้มีรายรับแต่ก็จะมีรายจ่ายรออยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนจะมีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีความ ที่ท่านจะได้รับโอกาสก้าวหน้ามั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสดีๆของความรักแต่ยังมีจุดที่ควรระวังอยู่ด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสามไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสการงานการเงินความรักดีขึ้นนะครับมีการมองไปถึงอนาคตที่ไกลๆด้วยการงานก็จะมีการทำสัญญาใหม่ๆการเซ็นที่เราจะร่วมงานกันลงทุนใหม่ค้าขายใหม่อะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็จะมองไปถึงอาชีพเสริมที่จะเติมเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้การเงินก็จะมีรายรับมีรายได้หมุนเข้ามาการลงทุนผลประกอบการกำไรดีเยี่ยมนะครับวันนี้ความรักก็จะเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นห้าไม้เท้านะครับเรื่องของความขัดแย้งนะครับวันนี้แม้ว่าดวงดีเกี่ยวกับงานเงินความรักแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับการงานนะครับระวังความผิดพลาดระวังความไม่เข้าใจหรือว่าความขัดแย้งกันด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นดวงจักรพรรดินะครับเป็นดวงของคนยิ่งใหญ่สมบูรณ์มั่นคงนะครับวันนี้ชาววันศุกร์จะแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในการส่งเสริมให้โอกาสในเรื่องของการงานการเงินดีเยี่ยมความรักมีโอกาสที่จะสมหวังบางคนมีความรักอยู่กับคนต่างชาติซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีของความรักด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นสิบไม้เท้านะครับวันนี้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงานมั่นคงเติบโตมีโอกาสมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆค่าตอบแทนดีเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงดีเกี่ยวกับงานเงินความรักทิศทางชีวิตเริ่มเริ่มดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้พบกับความสำเร็จมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนความรักดีงามเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ยังมีบางจุดที่อาจจะต้องมีปัญหาคือความขัดแย้งการทะเลาะกันในเรื่องบางเรื่องนะครับก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับวันนี้มีโชคลาภที่มาจากการงานนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การเงินดีนะครับมีรายได้มีงานพิเศษที่จะส่งให้มีการเงินหมุนเข้ามาคล่องมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นแต่ก็อาจจะมีบางจุดที่ยังเป็นความคลุมเครือในใจอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้โอกาสดีในเรื่องของการเงินนะครับเปิดเส้นทางของรายได้รายรับการเงินคล่องนะครับวันนี้มีสภาพการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นแปดเหรียญนะครับวันนี้โอกาสการเงินมาจาก ความรู้ความสามารถพิเศษมาจากอาชีพเสริมอาชีพอิสระที่ใช้ความชำนาญเฉพาะบุคคลสร้างขึ้นมานะครับวันนี้มีโอกาสดีในเรื่องของการเงินมาจากส่วนนี้ไม่น้อยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็น The Moon นะครับเป็นความคลุมเครือในใจจิตใจมีปัญหาตัดสินใจอะไรไม่ออกมองอะไรไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับเรื่องบางเรื่องยังตัดสินใจไม่ได้วันนี้ก็รอไปก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็นชาริออตนะครับวันนี้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านเคลื่อนไหวไปข้างหน้าโอกาสของท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นการเดินทางการออกต่างจังหวัดการทำงานการย้ายที่อยู่ที่ทำงานด้วยนะครับมีการเงินที่ดีขึ้นมาจากอาชีพรองอาชีพเสริมอาชีพอิสระที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับวันนี้ประเด็นความรักอาจจะยังคลุมเครือตัดสินใจไม่ได้ต้องรอโอกาสใหม่นะครับโชคลาภอยู่ที่การเคลื่อนไหวลงมือทำการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับถ้าที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จสมหวังมั่นคงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ